สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของตัว Servo มอเตอร์นะครับ ซึ่ง Servo มอเตอร์ตัวนี้ก็ จะนำไปใช้ในการประกอบทำแขนกลนะครับ โดยที่ว่า Servo ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น MG996R นะครับ ประเด็นที่สำคัญของ Servo ที่จะใช้ตัวนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนเลยนะครับ คือสิ่งนี้ครับ นี่ครับ ค่าแรงดันของ servo ตัวนี้ที่จะใช้งานได้นะหมายความว่าเราจะป้อน แรงดันให้กับ servo ตัวนี้ได้อยู่ในช่วง 4.8 โวลต์ถึง 7.2 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรจ่ายแรงดันเกินกว่านี้นะครับ หรือว่าต่ำเกินไปก็ ไม่ได้นะครับ เพราะว่า servo ตัวนี้จะทำงานอยู่ในช่วงแรงดันนี้นะครับ ก็ที่เหมาะๆก็น่าประมาณสัก 5 โวลต์จนถึง 7 โวลต์นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะหา ตัวจ่ายแรงดันได้ประมาณ 5 โวลต์หรือไม่ก็เป็น 12 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าง่ายๆเลยก็ใช้ที่แรงดัน 5 โวลต์ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเพิ่มเข้าไปคือ เลือกที่มีแรงดัน 5 โวลต์แล้วให้กระแสค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะทำให้ servo ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะกายภาพของตัว servo นะครับ ว่ามีขาสัญญาณที่จะป้อนพันนะครับ ก็จะเป็นสายสีส้ม แล้วที่จ่ายแรงดันก็จะเป็นสายสีแดงนะครับ ส่วนเป็นกาวเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ โอเคนะอันนี้ก็เป็นเอกสารก็ลองไปดาวน์โหลดในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะครับ ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ก็ใช้คำนี้ search ได้เลยนะครับ ก็จะพบเอกสารอันนี้เหมือนกันนะครับ คราวนี้เรามาดูตัว servo กันครับ ครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะ servo ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ตัวจริงๆก็จะเป็นอันนี้ครับ ก็คือเป็น MG996R นะครับ ก็เป็น Tower Pro นะครับ สำหรับ servo ตัวนี้เราก็มาต่อในรูปแบบของแขนกลเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ผมต่อไว้แล้วนะครับ ว่าลักษณะของแขนกลของ servo ตรงนี้นะครับ นี่ครับลักษณะแขนกลอันนี้นะครับ ผมก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้ว ครับ คราวนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนของตัวมือจับ นะครับ มือจับแขนกลก็จะมี servo แยกอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน นะครับ แต่ตัวนี้อาจจะไม่ต้องถึงขนาดเป็นตัว แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับมันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นรุ่นเดียวกันได้ครับเพียงแต่แค่ฉลากคนละสีเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ คราวนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดประเด็นที่ผมจะพูดก็คือ อยู่ที่เรื่องนี้ครับ อยู่ที่เรื่องว่า เมื่อเราได้ servo ตัวนี้มาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มีโครงเหล็กนะครับ พวกโครงเหล็กที่เอาไว้ต่อแขนกลนี้นะครับ ก่อนที่เราจะ ดำเนินการต่อ servo พวกนี้เข้าไปในโครงของแขนกลนะครับ มีประเด็นที่เราต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือ ตรงตำแหน่งการหมุนของ servo นี้นะครับ เพราะว่าที่ตำแหน่งการหมุนของ servo เนี่ยเราไม่รู้ครับว่าตอนที่เราได้ servo เนี่ยมาเนี่ย ตัว ตำแหน่งการหมุนตรงนี้อยู่ที่ 90 องศาแล้วหรือยังนะครับ เราไม่รู้นะครับว่าอยู่ที่ 90 องศาหรือเปล่า เพื่อความมั่นใจนะครับ เราก็เลยจะต้องทำการ เซตให้ตรงตำแหน่งหมุนเนี่ยไปที่ 90 องศาก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาต่อแขนกลเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าทุกๆตำแหน่งที่เรากำหนดนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเราให้ตั้งตรงลักษณะแบบนี้นะครับ สมมติว่าเราบอกเราจะเซตให้ servo เราเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลาง หรือถ้ามองด้านหน้านี้ก็ได้นะครับ อยู่ตรงกลาง ถ้าตรงนี้อยู่ตรงกลางแสดงว่าตำแหน่ง servo เริ่มต้นตรงนี้เราต้องเซตเท่าไหร่ครับ 90 นะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่ได้ไปตรวจสอบว่าเป็นองศาที่ไหนเราก็ประกอบเข้าไปเกิด servo ตรงนี้มันอยู่ที่องศานี้ครับ แล้วเราก็ไม่รู้เราก็ประกอบเข้าไปปุ๊บเราก็คิดว่าเป็น 90 ใช่ไหมตอนเราหมุนไปที่ 90 เนี่ย servo มันจะเอียงแบบนี้เลยนะครับ มันจะไม่อยู่ที่ 90 จริงๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เซตทุกตัวให้อยู่ใน 90 องศาทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็ต้องอยู่ 90 แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เราก็ต้องเซตให้อยู่ 90 นะครับ แล้วเราค่อยประกอบตัวนี้ลงไปลักษณะมุมแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเซต 90 มันก็จะเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นพอเป็น0องศาเนี่ย ตัวนี้ก็จะหมุนแบบไหนครับ จะหมุนมาเป็นแบบนี้พอดีเลย หรือถ้าอยู่ที่ 90 ถ้าเราเซตไปที่ 180 ใช่ไหมตรงนี้ก็อาจจะหมุนกลับมาถึงตรงนี้ได้เลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งการวางของเราเป็นหลักว่า เราอยากจะวางว่า servo ตัวนี้เป็น center เนี่ยอยู่ที่องศาที่เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นทุกตัวเราต้องเซตให้เรียบร้อยก่อน เพื่อให้ตำแหน่งของแขนกลเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับนี่ครับเราต้องเซตไว้หมดเพราะนี้วิธีการเซตเหรอครับ เนื่องจากว่าผมได้ประกอบแขนกลแล้วก็เซตไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับวันนี้ผมก็จะลอง test ดูตัวหนึ่งโดยแกะออกมานะครับ ผมก็แกะ แขนกลอันนี้ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ มีแป้นนะครับ แป้นรับ นี่นะครับ แป้นรับ ผมก็แกะออกมาแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเขียนโปรแกรมให้ตัวนี้ไปอยู่ที่ตำแหน่งอะไรครับ 90 องศาก่อนนะครับ ประเด็นก็คือเราก็ต้อง ต่อวงจรให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมก็มีแหล่งจ่ายไฟแยกมาเรียบร้อยแล้ว ที่เท่าไหร่ครับที่ 5 โวลต์นะครับ นี่ครับแหล่งจ่ายไฟของผมก็เป็น 5 โวลต์ ตัวนี้นะครับ 5 โวลต์ก็ต่อสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือ servo ที่เรา test กันนี่ครับ ตัวนี้ นะครับ ก็เอาไฟ 5 โวลต์จากแหล่งนี้นะครับ นี่ครับ 5 โวลต์ สีนี้นะครับ 5 โวลต์ก็มาเข้าที่ตรงกลางนี้ครับ ซึ่งก็บอกว่าเป็น 5 โวลต์ แล้วนี่กาวนะครับ ก็ไปเข้าที่กาวตรงนี้นะครับ จากนั้นเอาสัญญาณที่เราจะใช้ควบคุม ซึ่งเอามาจากบอร์ด Arduino Uno นะครับ โดยใช้ขาที่ 9 นะครับ ก็เชื่อมต่อมาที่ช่องสัญญาณนะครับ นี่คือสายสัญญาณคือสีส้ม สิ่งที่สำคัญคือกาวต้องร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้มีสัญญาณมาแล้ว เราก็ต้องเอากาวตรงนี้นะครับ ไปเชื่อมต่อกับกาวของระบบไฟที่เราจ่ายเข้ามาให้ servo นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงนี้เชื่อมด้วยเส้นนี้เห็นไหมครับ ไฟเชื่อมด้วยเส้นนี้ แต่นะครับแต่กาวร่วมกันอยู่ผมแยกดึงตรงนี้หน่อย สายมันค่อมกันอยู่ นี่ครับไฟ นี่ครับไฟมาแล้ว สิ่งที่ร่วมกันตรงนี้คือกาวนี่ครับกาว2เส้นนี้มาร่วมกันนะนี่ครับ กาวก็จะต้องร่วมกัน โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับสำหรับ คนที่จะนำ servo นี้ไปใช้แล้วยังไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเซตค่าต่างๆอะไรนี้ก็ดูจากวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราก็ เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ต้องทำคือเราจะมาเซต servo ตัวนี้ให้อยู่ที่ center แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเอาแป้น ตัวนี้ลงไปวางนะครับ เราจะต้องเซตตรงนี้ให้อยู่ที่ 90 องศาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาดูโค้ดที่จะเซตนะครับ ครับ เราก็เปิดโปรแกรม Arduino ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวอย่างใหม่ของ Arduino นะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ example นะครับ แล้วเราก็เลื่อนไปที่เกี่ยวข้องกับ Servo นี่ครับ แล้วก็เลือกตัวอย่างนี้นะครับ Swift นี่นะครับ ครับ เราได้ตัวอย่าง Swift มาแล้วนะครับ เราก็ดำเนินการตามนี้ครับ เราควรจะเซฟไฟล์ตัวนี้นะเป็นไฟล์ใหม่เพื่อเอาไว้ใช้งานนะครับ อย่าไปยุ่งกับโค้ดโปรแกรมตัวอย่างนะ ผมก็จะ save as เลยนะ ไปที่ไฟล์แล้วก็ save as นะครับ แล้วผมก็จะตั้งให้เป็น servo นะครับ servo 01 แล้วก็ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ต้องการไว้ใช้นะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมก็จะเก็บไว้ใน โฟลเดอร์ที่ผมได้กำหนดไว้ก่อนแล้วนะครับ ก็คือ Robot Arm นี่นะครับ โอเคครับ ผมเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ Servo 01 นะครับ คราวนี้โปรแกรมตัวอย่างอันนี้นะครับเขาก็ได้เชื่อมต่อ servo ไว้ที่ตำแหน่ง pin 9 นะครับของ Arduino Uno นะครับ ซึ่งผมก็ได้ต่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ pin ที่ 9 นะครับ ถ้าดูจะเห็นว่าเป็นหมายเลข 9 นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเซตไปที่ตำแหน่ง 90 องศานะครับ ก็คือนี่ครับเขาบอกเป็นคำสั่งให้เขียนถูกไหมครับ เราก็เอามาแทรกตรงนี้เลยครับ นี่ครับ แล้วก็บอกว่า 90 องศานี่นะครับ จากนั้นคำสั่งนี้เราก็ปิดไปนะครับ คอมเมนต์ไปก่อน คอมเมนต์ไป ครับ ผมคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็อัปโหลดโค้ดตัวอย่างตรงนี้เลยนะครับ ก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนว่าโค้ดโปรแกรมตัวอย่างเนี้ยได้ทำการเชื่อมต่อบอร์ด Arduino Uno ของเราเรียบร้อยแล้วนี่ Arduino Uno เรียบร้อยนะครับ ที่ COM port ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะเพราะผมจะอัปโหลด พอผมอัปโหลดปั๊บเนี่ยตรงนี้มันจะหมุนไปที่ 90 องศาเลยนะครับ เพราะนั้นก็ อัปโหลดโค้ดโปรแกรมเลยครับ คราวนี้เราอาจจะยังไม่ทันสังเกตเห็นนะครับ เพราะว่า มันเป็นเฟืองเล็กๆ ถูกไหมครับ เรามองไม่เห็นนะครับว่าตกลงเนี่ยหมุนไปจริงแล้วยังนะครับ งั้นผมก็จะรีเซ็ตอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่าโค้ดเมื่อกี้เนี่ยทำงานจริงนะครับ โอเคครับ ผมมั่นใจแล้วว่าเรียบร้อยไปว่านี่ 90 องศานะ เพราะฉะนั้นผมก็จะลองเอาแป้นพิมพ์นี้นะวางไว้นะครับ เราก็มีแกนที่เป็นตัวอ้างอิงนะครับ ว่าอยู่ที่ 90 องศา นี่เห็นไหมครับ 90 องศา เพราะฉะนั้นถ้าผมหมุนไป0องศา มันจะต้องมาทางใดทางหนึ่งตรงนี้ อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้0องศา หรือตรงนี้ก็ได้นะครับที่0องศานะครับ แล้วก็หมุนไป 180 ก็จะอยู่ตรงข้ามกัน เพราะฉะนั้นผมก็จะเอา 90 เนี่ยหมุนไปที่0องศา แล้วกลับมา 90 องศา แล้วไปจบที่ 180 องศานะครับ วิธีการก็นี่ครับ เรารู้แล้วเนี่ย 90 แล้วใช่ไหมครับ เราก็หน่วงเวลาครับ ที่สัก 0.5 วินาทีนะครับ แล้วก็ชุดคำสั่งนี้เลยครับ นี่ครับ copy เลยนะครับ แล้วก็ไปที่อะไรครับ 0 องศา จาก 0 องศาเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ 90 มา 0 0 เสร็จก็ให้กลับไปที่ 90 ใหม่ แล้วค่อยไปที่ 180 นะครับ นี่กลับมา 90 ละ แล้วก็ไปที่ 180 เพื่อทดสอบว่าแกนเมื่อกี้ได้หมุนจริงไหมนะครับ เราจะทดสอบนะครับ แกนเมื่อกี้หมุนจริงไหมเพราะฉะนั้นก็จะอัปโหลดนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะไปจบที่ 180 องศานะครับ แต่ว่า0อยู่ตรงนั้น นี่คือตำแหน่งที่ 180 องศาแล้วนะครับ แสดงว่าโค้ดคำสั่งนี้ใช้ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราให้หมุนกลับไปที่ 90 อีกครั้งนะครับ อัปโหลดโค้ดใหม่ครับ นี่ครับ 90 เรียบร้อยแล้ว สังเกตได้ไหมครับว่าค่าหน่วงเวลาเนี่ย ถ้าน้อยเกินไปมันอาจจะยังไม่ถึงไปถึงตำแหน่งที่เรากำหนดนะ อย่างเช่นเราบอก 90 ปุ๊บลำดวงปุ๊บ เกิดเวลานี่น้อยไปนะครับทำให้ตัวแกนการหมุนเนี่ยยังหมุนไปไม่ถึง มันก็อาจจะไม่ถึงก็ได้นะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีอาจจะต้องหน่วงไว้ 1 วินาทีดีกว่าครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ ว่าแกนวิ่งไปถึงตำแหน่งที่เราต้องการแน่นอนนะครับโอเคนะ พอเรารู้ว่านี่คือ 90 แน่นอนเลยครับ เราก็ทำการล็อกแป้นตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ล็อกได้เลย ก็เอาไขควงมาไขล็อกเลยนะครับ นี่ครับ ไขล็อก นี่ครับ คราวนี้เราก็มั่นใจแล้วว่าตัวเนี้ยคืออยู่ที่ 90 องศาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่แขนกลของเรานี่แหละครับ นั่นหมายว่าสมมติถ้าเราบอกโอเค เรายอมรับว่าเราอยากให้ 90 คืนนี้เราอยากจะวางตำแหน่งแบบนี้ถูกไหมครับ แขนกลแบบแสดงว่าถ้าเราหมุนมา 90 แขนกลเราตั้งอย่างนี้เลย แต่ถ้าเราหมุนไปเท่าไหร่ครับ หมุนไป0องศาแขนกลเราจะบิดไปอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเราหมุนมา 90 ก็จะกลับมาอย่างนี้ ถ้าเราหมุนไป 180 แขนกลเราจะบิดมาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูนะครับว่าท่านต้องการวางแบบนี้ใช่ไหมสำหรับตัวอะไรครับสำหรับตัวแขนกลจับเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตำแหน่งตัวอื่นๆเนี่ยเราจะต้องเซต 90 แล้วก็ทำไมครับ แล้วก็วาง servo ตรงนี้ให้ตรงให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับเราต้องเซตให้ได้ 90 ก่อนแล้วเราก็จะวางเราก็รู้ใน 90 ก็จะล็อกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ0ก็จะมาแบบนี้ 180 ก็อาจจะบิดเข้ามาถึงข้างในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองเช็คดูนิดนึงนะครับ ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบไหนนะครับ แสดงว่าตัวนี้ของผม 90 น่าจะตั้งอยู่ตรงนี้แน่เลยครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็น 0 แล้วก็บิดกลับเข้าไปตรงนี้ถึง 180 นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะลอง test servo ตัวนี้ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ดูคราวหน้านะครับว่าตัวนี้เป็นจริงอย่างที่ผมบอกไหมหรือว่าไม่ใช่นะครับ ว่า 90 คืออยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวดูครับนี่มันฝึกจะล็อกละแสดงว่านี่อาจจะอยู่ที่ 180 ก็ได้ครับ แล้ว 90 ของผมตรงนี้คืออยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่คือ 90 ของผมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพบกันในวิดีโอหน้านะครับ ว่าเราจะมาดูตรงนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ